สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วหนุ่มน้อยหน้ามนของเรามารายงานตัวแล้วค่ะ บุญมีสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ครับ วันนี้บ้านเรามีเรื่องราวอะไรไหมลูก วันนี้บ้านเราไม่มีเรื่องราวอะไรที่จะมาเล่าที่แบบว่า เอ่อสนุกคึกคักนะคะ แต่ว่ามีแต่ความน่ารักปุ้ยมุ้ยของ ลูกๆตระกูลทองค่ะ มาส่งความน่ารักแต่ละมุมแต่ละคนค่ะว่าแต่ละคนน่ารักปุ้ยมุ้ยกันยังไง แล้วก็ดูสตูลค่ะสตูลสตูลของเรา นางมีความน่ารักให้เห็นให้ดูตลอดค่ะ ยังไงดูให้จบนะคะ และยังไงก่อนที่จะดูให้จบก็ฝาก เอ่อกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และดูโฆษณาให้พวกเราด้วยค่ะ แต่ตอนนี้ดูบุญมีก่อนครับ หนุ่มน้อยหน้ามนนะคะ หลังจากที่แม่ป้อนอาหารเสร็จ ป้อนอาหารเสร็จก็เนี่ยค่ะ นอนกอดปลาเนาะ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่นอนกอดปลา นอนกอดตุ๊กตาค่ะ นอนกอดตุ๊กตา กินข้าวกินข้าวเสร็จก็นอนค่ะ ก็ช่วงนี้เขาจะพักผ่อนเยอะค่ะสำหรับบุญมีของเรา นอนดีมากๆค่ะช่วงนี้ แล้วก็ถุงทอง ถุงทองนั่งมองนะคะ อันนี้สองคนอยู่ห้องทำงานของแม่กิ่งค่ะ ระหว่างบุญมีกับถุงทองเนาะ นั่งมองบุญมีเอ่อนอนค่ะ หลังจากที่บุญมีกินข้าวเสร็จแล้ว ถุงทองก็กินแล้วใช่ไหมลูก ถุงทองก็กินแล้ว ดูจะอ้อนแม่อยากอ้อนแม่ เดี๋ยวถุงทองกินแล้วถุงทองก็นอนเหมือนกันใช่ไหมลูก ฮะ กินแล้วก็เดี๋ยวก็นอนเหมือนกันนะคะ อันนี้ตัดไปภาพนางนอนค่ะ ภาพนางนอนเนาะ นอนสบายค่ะ เขานอนสบาย ตอนนี้แม่กิ่งต้องเอาถุงทองเข้ามาไว้ห้องทำงานนะคะ เพราะว่าทองพูนเกเรเขาเนาะ แกล้งเขา และส่วนคนสวยของเราค่ะ คนสวยสตูลของเรา อันนี้คืออาการยังมีแรงเล่นก่อนนะคะ เล่นก่อนเนาะ ยังไม่ได้นอนค่ะ ยังไม่ได้นอน ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยนะคะ สตูลของเรา สายทานตัวเล็กนิดเดียวแต่ก็กินเก่งนะคะ กินเก่งมากๆ แต่ละคนก็จับจองค่ะ มีทั้งจับจองพื้นที่เตรียมนอน แล้วก็จับจองยังเดินเล่นกันอยู่ก็มีค่ะ เดินเล่นกันอยู่ วันนี้เล่นกันเบาๆนะคะ เด็กๆตระกูลทอง มาโชว์ความน่ารักปุ้ยมุ้ยให้กับพ่อพ่อแม่แม่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แบบเบาๆเนาะ อันนี้คือช่วงที่บุญมีอยู่ในบ้านนะคะ ช่วงที่บุญมีอยู่ในบ้าน แต่งตัวเบาๆนะลูก สตูลของแม่แต่งตัวเบาๆ ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยเต็มกระบะเลยนะคะ อ้วนมากนางน่ะ ห่วงห่วงแต่ขนเขาค่ะ ขอแต่งตัวก่อน หนูขอแต่งตัวก่อนนะคะ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ดูนะคะ ดูลีลาสักก่อน เต็มกระบะเลยลูก อุ้ย ขา ขาแทบจะมองไม่เห็นแล้วนะคะ ทุกวันเนี้ย แต่เห็นแบบนี้วิ่งเก่งนะคะ วิ่งเก่ง วิ่งเก่ง ออกกำลังกายเก่งค่ะ เห็นป้อมๆแบบนี้เหอะ มีความน่ารักให้เห็นตลอดนะคะ ความน่ารักน่าเอ็นดู พอเรารักเขาแล้วเนาะ เวลาเห็นเขาทำอะไรแล้วก็แบบมีความสุข นั่งมองลูกๆ เราก็มีความสุขค่ะ มีความสุข แม่กิ่งก็คิดว่าพ่อๆแม่ เอฟ ซี ก็คงจะรัก เอ่อ ลูกๆตระกูลทองของแม่กิ่ง
อืม
ทุกท่านได้เห็นไม่ว่าจะเป็นอิริยาบถไหน ทุกท่านเห็นแล้วก็คงจะมีความสุขเช่นกันค่ะ คงจะมีความสุขเช่นกัน นั่งดูไปยิ้มไปค่ะ ยิ้มไปกับความน่าเอ็นดูของเขา ส่วนกลุ่มนี้ค่ะ กลุ่มนี้ก็มีทั้งนั่งทั้งนอน ทองจันทร์ของเราค่ะ ทองจันทร์ แล้วก็น้องก็นอนค่ะ น้องนอนเนาะ อันนี้พี่ทองก้อนครับ ทองก้อนครับ ทองก้อนนอนบนโต๊ะเก๊กรออยู่นะคะ พี่ทองก้อนของเรา อันนี้ใครล่ะลูก อันนี้สตังครับ อันนี้สตัง แล้วก็นี่แหละค่ะ สายทานกับทองมั่นค่ะ สายทานกับทองมั่นเนาะ อันนี้ทองมณีค่ะ หนูทองมณีค่ะ อุ้ย แล้วนี่ใครล่ะเนี่ย ตาโตเนี่ย อ่ะหนูแม่ทองมาค่ะ แม่ทองมาของเรานะคะ เป็นแม่ที่ขี้อ้อนอีกคนนึงค่ะ ขี้อ้อน อ้อน อ้อนไม่ได้อ้อนลูกนะคะ อ้อนแม่กิ่ง เป็นลูกคนหนึ่งที่อ้อนแม่กิ่งมากๆ และนี่ทองอ้นค่ะ มีใครคิดถึงทองอ้นไหมคะ ทองอ้นแอบนอนอยู่บนบันไดนะคะ นั่งนอนบนบันไดเนาะ แอบนอนส่องอะลูก นอนส่องค่ะ อ่ะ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 ลงมา ลงมา แล้วก็ทองสายทานนี่ร้ายมากๆเลยนะคะ แกล้งทองอ้น แล้วก็เห็นตัวเล็กอย่างเงี้ยแต่เก่งมากเลยนะคะ สำหรับสายทานของเรา เก่ง แวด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 ด้วยนะคะ เอาเรื่องเหมือนกัน เขาเป็นคนที่เป็นแมวที่เอาเรื่องอยู่นะคะ สำหรับสายทานเนาะ และส่วนนี้ใครแม่สายลุงมีใครคิดถึงแม่สายลุงไหมคะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แม่สายลุงของเราตอนนี้ก็อ้วนมากนะคะอ้วนมากเลย ลงมาค่ะเดี๋ยวนี้ขยันลงมาบ่อยขึ้นก็จะเห็นนางบ่อยขึ้นเนาะ เมื่อก่อนก็จะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้ลงมาค่ะลงมา ลงมาเดี๋ยวนี้แม่กิ่งทำอะไรอยู่แถวนั้นเขาก็ไม่วิ่งหนีนะคะ เพียงแต่ว่าเวลาจะจับเขาก็จะเดินหนีแค่นั้นเองอันนี้หนุ่มน้อยทองอินครับ ครับผมชื่อทองอินครับ เนี่ยค่ะแต่ละคนแต่ละคน ดูสามเกลอเดินกันเดินดันเดินหางหางชันเลยนะคะมีใครมีทองพูนสายทานแล้วก็ทองทวีค่ะ เดินเรียงหน้ากระดานเลยนะคะพวกเขาเนี่ย ทองแม่ทองมากับทองมั่นทองมั่นแต่งตัวค่ะ สายทานพยายามพยายามเดินคอเคลียร์ทองเอ่อทองพูนนะคะ เดินพยายามเดินทองคอเคลียร์ทองพูนเนาะ ที่ทองแท่งของเรา ผมทองแท่งครับจมูกด่างนี่คือทองแท่งนะคะ แล้วก็มองไกลๆเห็นลูกสาวไหมคะเห็นลูกสาวไหม นอนปุ้ยมุ้ยอยู่ขวางบันไดอยู่นั่นนะคะสำหรับลูกสาวสตูลเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอีกนะคะเดี๋ยวไปดูนางใกล้ๆแต่ตอนนี้ดูดูกลุ่มนี้ก่อนค่ะดูกลุ่มนี้ก่อน อันนี้แม่ทองเพิ่มนะคะแม่ทองเพิ่ม แม่ทองเพิ่มของเรา เนี่ยค่ะดูนะคะ ดูดูคนสวยของเรานอนขวางบันไดนะคะดูขาขาต้องยันบันไดไว้ จริงๆนางนางไม่ได้หลับนะคะนางไม่ได้หลับ มีแอบมองแม่อยู่เวลาแม่ถ่าย แอบมองแม่เป็นพักๆนะคะ เวลาเห็นเขาไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะเล่นเราก็ดูไปยิ้มไปค่ะเห็นความเอ็นดูของลูก ก็เลยอยากให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นด้วยได้เห็นความน่ารักน่าเอ็นดูของเขาค่ะ ไม่ว่าจะเขาจะเล่นหรือจะเอ่อนอนหรือจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนท่าแต่ละท่านะคะ ลีลาแต่ละท่าเขา พวกเขารู้ว่าเขาปลอดภัยค่ะ เขาอยากนอนตรงไหนก็นอนเลย โดยปกตินางจะชอบไปนอนในห้องน้ำนะคะ สตูลเนี่ย แล้วก็กลุ่มนี้สองพี่น้อง ทองหยิบกับทองหยอด ก็จะนอนนอนตรงข้างๆอ่างล้างมือเนี่ยค่ะ ตรงโซนโซนครัวข้างหลังเนาะ จะชอบมานอนตรงนี้กันค่ะ สองพี่น้อง พุงสีชมพูเลยนะคะ อันนี้คือลีลาของทองเต็มค่ะ ทองเต็ม